สวัสดีท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับและก็สวัสดีนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ที่น่ารักทุกคนนะครับ สี่ทับหนึ่ง แล้วก็ สี่ทับสอง นะครับวันนี้พบกับครูป้อมในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งในวันนี้จะมาสอนเรื่อง การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับซึ่งในหนังสือเรียนของนักเรียนก็จะอยู่ในหน้าที่ยี่สิบนะครับวันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ก็คือเรื่องของการแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ถ้าประวัติศาสตร์นะครับในการศึกษาประวัติศาสตร์มีความเป็นมาของมนุษยชาตินะครับจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ ยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับเพื่อที่จะได้ทราบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาใด เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อนหรือหลังนะครับมีระยะเวลาห่างกันเท่าใดนะครับยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับแบ่งออกเป็นสองยุคใหญ่ๆได้แก่ยุคก่อนประวัติศาสตร์และก็ยุคประวัติศาสตร์นะครับเกณฑ์การแบ่งยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์ยึดตามการพบตัวอักษร นั่นเองนะ เอาง่ายๆนะครับถ้ายุคก่อนประวัติศาสตร์ก็คือยังไม่มีตัวหนังสือใช้ นะครับยังไม่มีตัวหนังสือใช้เรียกว่ายุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับแต่ถ้ายุค ประวัติศาสตร์ก็คือมีตัวหนังสือใช้แล้วนะนักเรียนจำง่ายๆยังไม่มีตัวหนังสือใช้ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะครับถ้ามีตัวหนังสือใช้แล้ว เป็นยุคประวัติศาสตร์นะแบ่งกันที่ตัวหนังสือ มีใช้กับไม่มีใช้นั่นเองนะครับทีนี้เรามาดู ยุคก่อนประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงนะครับมันคืออะไร คือยุคที่มนุษย์ยังไม่มีตัวหนังสือนะครับสำหรับบันทึกเหตุการณ์ต่างๆยุคก่อนประวัติศาสตร์นั้น แบ่งเป็นสองยุคนะครับก็คือยุคหินกับยุคโลหะ นะครับยุคหินกับยุคโลหะ ยุคหินนี่ก็จะแบ่งออกมาอีกยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่ นะครับยุคหินเก่าหินกลางหินใหม่นะภายในยุคหินนะครับแล้วก็ เป็นยุคที่มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่กับธรรมชาติโดยล่าสัตว์หาอาหารจากธรรมชาติยังไม่มีรู้จักหลักแหล่งที่เป็นอยู่อาศัยนะครับต้องอาศัยอยู่ในถ้ำเพิงผารู้จักทำเครื่องไม้เครื่องมือใช้จากหินนะอย่างเช่น คุณครูให้ทำขวานหิน นะครับมาส่งนะครับปีที่แล้วปีการศึกษาที่แล้วนั่นเองเป็นต้น ทีนี้มาดูยุคที่สองนะครับยุคโลหะนะครับเป็นยุคที่พัฒนามาจากยุคหินนะครับรู้จักการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์เป็นอาหารรู้จักการนำแร่เช่นเหล็กทองแดงนะครับมาทำเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเครื่องประดับต่างๆนี่ก็คือยุคโลหะ นะมีโลหะใช้แล้วนั่นเองจะทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับ จากเดิมเป็นหินก็พัฒนามาเป็นโลหะ นะครับทีนี้ยุคประวัติศาสตร์ทีนี้ก็คือยุคที่มีตัวหนังสือใช้แล้วนะครับ มีตัวหนังสือใช้บันทึกเรื่องราวต่างๆยุคประวัติศาสตร์ ที่เป็นสากลแบ่งได้เป็นสี่ยุคนะครับคือยุคประวัติศาสตร์สมัยโบราณ ยุคประวัติศาสตร์สมัยกลาง ยุคประวัติศาสตร์สมัยใหม่และก็ยุคประวัติศาสตร์ร่วมสมัย นะครับโบราณกลางใหม่และก็ร่วมสมัยนั่นเองนะครับมีอยู่สี่ยุคถ้าแบ่งตามแบบฉบับสากล นะครับ ทีนี้ยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย นะครับในหน้าที่ ยี่สิบสอง ในหนังสือของนักเรียน นะยุคสมัยที่ใช้ในการศึกษาประวัติศาสตร์ไทยครูจะพูดให้นักเรียนเข้าใจง่ายเรียงตามลำดับนะครับ ยุคสุโขทัยเริ่มแรกเลย นะครับสุโขทัย สุโขทัยเรียบร้อยปั๊บก็มาเป็นอยุธยา อยุธยานะครับเรียบร้อยปั๊บ ก็มาเป็นธนบุรี นะครับธนบุรี อ่าเรียบร้อยปั๊บก็มาเป็นรัตนโกสินทร์ นะครับมีอยู่สี่ยุคนะครับสุโขทัย อยุธยา ธนบุรี และก็รัตนโกสินทร์ นะครับอ่าทีนี้แบ่งตามช่วงลำดับนะครับรัตนโกสินทร์ตอนต้นรัตนโกสินทร์ช่วงปรับปรุงนะแล้วก็สมัยประชาธิปไตย ตอนนี้ก็คือยุครัตนโกสินทร์นั่นเองนะครับ ที่เราเรียกว่าราชวงศ์จักรี ตอนนี้รัชกาลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ด แปด เก้า สิบจนถึงตรงนี้นะครับเรียกว่ายุคของรัตนโกสินทร์ นะครับ สุโขทัย สุโขทัยล่มสลายแล้วก็มาอยุธยาอยุธยาล่มสลายแล้วก็มาธนบุรีธนบุรีล่มสลายแล้วก็มา รัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันนะครับและทีนี้นะครับให้นักเรียนทำ ในหน้าที่ ยี่สิบสาม กับหน้าที่ ยี่สิบสี่ มาส่งสำหรับป สี่ นะครับคลิปนี้ก็พอไปแค่นี้ครับ